รายงานผลการดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านบุเขว้า ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต ห้า เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหก คน มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสาม ตารางวา แบ่งเป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สอง ไร่ การดำเนินงาน โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท โดยมีการดำเนินกิจกรรม ผ่านกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินงาน ประกอบด้วย ห้า กิจกรรมดังนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราอยู่กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ไก่ของเราเป็นพันธุ์ไฮบริดครับ มีทั้งหมด ห้าสิบแปด ตัว เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูไก่ของพวกเรากันนะครับ
กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ ทำการเลี้ยงไก่พันธุ์ไฮบริดจำนวน สี่สิบ ตัว และไก่จากปีการศึกษาที่ผ่านมาจำนวน ยี่สิบ ตัว รวมทั้งหมด หกสิบ ตัว
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กิจกรรมการปลูกผักค่ะ พวกเราจะปลูกเป็นผักพระราชทาน ผักหวานป่า และผักไฮโดรโปนิกค่ะ เดี๋ยวพวกเราพาไปดูกันนะคะ
กิจกรรมการปลูกผัก โดยแบ่งเป็นกิจกรรมย่อยได้แก่ การปลูกผักพระราชทาน การปลูกผักตามฤดูกาล การปลูกผักหวานป่า และการปลูกผักไฮโดรโปนิก
สวัสดีครับ
ครับ พวกเราอยู่กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกครับ
พวกเราอยู่กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกครับ
ปลาดุกเป็นพันธุ์ที่เคยปล่อยเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมครับ ตอนนี้ปลาดุกพวกเราจับได้แล้วครับ
เราจะพาไปชมปลาดุกของพวกเรากันเลยนะครับ เชิญทางนี้ครับ
กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุก โดยทำการเลี้ยงปีการศึกษาละสองครั้ง เพื่อให้สามารถนำมาประกอบอาหารกลางวันได้อย่างเพียงพอ
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า เห็ดของเราเป็นพันธุ์ภูฐาน มีจำนวน สามร้อยก้อนค่ะ แต่ละวันพวกเรามีหน้าที่เก็บเห็ดรดน้ำหลังก้อนเห็ดเช้าเย็นทุกวันค่ะ เชิญไปชมด้านในกันเลยนะคะ
กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า ได้ทำการเลี้ยงปีละสองครั้ง เป็นเห็ดนางฟ้าภูฏาน และเห็ดนางฟ้าฮังการี
สวัสดีค่ะ พวกเราอยู่กิจกรรมการปลูกไม้ผล หนึ่ง ลำไย สอง มะม่วง สาม กล้วย สี่ ฝรั่ง ห้า หม่อนค่ะ เดี๋ยวพวกเราพาไปชมกันนะคะ
กิจกรรมการปลูกไม้ผล โดยมีการปลูกไม้ผลหลายชนิด ได้แก่ มะม่วง ลำไย กล้วยน้ำว้า หม่อน และฝรั่ง โดยในแต่ละกิจกรรมจะมีสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรเป็นผู้รับผิดชอบ ตั้งแต่กระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จนถึงการจัดการผลผลิตอย่างหลากหลาย การจัดการผลผลิตของโครงการได้มีการนำส่งผ่านกระบวนการสหกรณ์โรงเรียน และส่งต่อไปยังโครงการอาหารกลางวันนักเรียน ส่วนที่มีจำนวนมากจะมีการจัดจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง และยังมีการขายสินค้าออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊กของโรงเรียน และยังมีการแปรรูปผลผลิตเพื่อให้เก็บได้นานและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าอีกด้วย มีการส่งเสริมการบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินโครงการแต่ละกิจกรรม ยังสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ชุมชน และโรงเรียนเครือข่ายที่สนใจ นักเรียนสามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้กับคณะที่มาศึกษาดูงานได้ และยังเป็นแนวทางในการส่งเสริมการประกอบอาชีพของนักเรียนในอนาคตได้อีกด้วย
ยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านบุเขว้า ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย